ตรงนี้นะคะ
เขารู้เขาเล่นลิเกเป็นเขาไม่ได้โง่เขารู้
เขามึงมีมึงนี่แหละที่โง่เลยนะคนเดียวนั่นน่ะกูจะบอกให้ฟัง มึงก็ต้องสตรีกูจะได้นะถ้ามึงพูดอีกอะ
พูดอะไรไม่ได้
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร หนูเคลียร์ได้ไอ้ศพ
อ้าว
เฮ้ยค่ะ
อันนี้ของหนู
<laughs> อันนี้ของนุ่น
เออ
อ้าว อ้าวมัวกันแล้ว
เอาแล้ว
ไม่เป็นไรนะคะเอาไปตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ
เลย ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าก็เหมือนคนคนเดียวกันนั่นแหละให้
มึงไม่ต้องพูดมึงขมิบปากได้ไหม
อืม
ฮะกูไม่อยากพูดให้มึงอายคนมึงอยากอายคนไหม
เขามีคน
มึงอยากอายคนไหม
เออ
พูด
นี่เรียนแบบใครอ่ะ
แม่
ไง
แม่ไหน
แม่ไหม
อ้าวนิ่ง
เล่นไม่ออกเลยทีนี้ เขาไม่ว่าหรอก
หลับแล้วเล่นได้
ใครบอกเขาหลับเขานั่งดูไลฟ์สด
ไหนลองทำสิไหนลองทำสิ
เติ้ล
หันหน้าไป
ไม่ทำไม่ทำ
แม่ฉันทำอย่างนี้จริงๆเหรอ
ไม่ทำไม่ทำ
แล้วโคตรเหมือนเลย เหมือนจัดเลยอะ
ไม่เป็นไรแม่หลับไปแล้ว
หลับแล้วหลับแล้ว
ชื่อ
ตาหลับแต่หูฟังอยู่
นี่มึงหนูคนหนู ทำแบบเนี้ย
ไม่น่าเลยกู
ไม่น่าเลยนะจ๊ะไม่น่าเลยนะจ๊ะเนี่ย
มาทำอะไรในป่าตรงนี้เนี่ยคุณไม่กลัวหรือไง
ก็กลัวอยู่ค่ะ
กลางป่ากลางเขาแบบนี้เป็นผู้หญิงคนเดียว
ก็กลัว
ไม่กลัวหรือไงว่าสิงสารสัตว์มันน่ากลัวนะไหนจะคนอีก เธอไม่กลัวบ้างหรือไง
เร็ว
เธอไม่กลัวเหรอ
เอาหยอกทำไมเนี่ย
อืม
คุณชื่ออะไรนะ
ชื่อว่าน้องชื่อว่าดำดงค่ะ
เสียงมึงเป็นอะไรอ่ะ
เสียงกูก็เป็นเสียงนี่แหละทำไมกูไม่ทำไมกูต้องทำเสียงนั้นใส่มึงกูไม่ชอบหน้ามึงกูเหม็นหน้าเหมือนไอ้แมลงสาบ
ทำไมคุยกับกูไม่ใช่เสียงนั้นอ่ะ สรรหาจะเปรียบนะกูเนี่ย
แล้วคุณมาทำอะไรในป่าตรงนี้
อ๋อว่าใจตัวเองอยู่นะคะ
อ๋อ
อื
แล้วคุณเจอหรือยังอ่ะ
ม
เเหมือนจะเจอแล้วเลยยังไงนะคะเนี่ย
อ๋อเหมือนจะเจอแล้วใช่ไหม
เจอแล้วนะคะเนี่ย
เขาอยู่ที่ไหนอ่ะลองชี้ให้ดูหน่อยสิ
ไหนอ่ะ
คนไหนอ่ะ
อ๋อ พี่จอนชักม่านน่ะเหรอ
แม่
คนชักม่านน่ะ
ตามึงเนี่ยนะตามึงเนี่ยนะสึกสมองไม่ดีตามึงยังสั่นนะ
ไหน ตาอะไรนะ
ตาสั่น
ทีมันตาตีไม่พูดอะไรเลย
อืม
โอ้โหมึงเรื่องอะไรแบบนี้